สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ 21 Shotgun ข่าวสั้น 8 นาทีนะครับ เย่ เย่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 นะครับ ก็กลับมาเจอกันแล้วนะฮะกับรายการข่าวเช้าแบบนี้นะครับผมที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารยามเช้ากันนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะที่มีข่าวเยอะแยะเหลือเกิน แล้วก็มีข่าวที่น่าสนใจมากๆด้วยนะครับผมจากหลากหลายทีมเลยนะ จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามกันได้ในคลิปเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะ ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ PK24 นะครับผม PK24 นะ ก็พี่ๆคนไหนชอบแข่งขันเดิมพันนะฮะก็แอดไลน์ไปได้เลยนะครับผมที่ @PK24 นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนนะขอบคุณนะครับ เย่ ก็โอ เรามาเปิดข่าวแรกด้วยข่าวอาจจะเป็นข่าวร้ายหน่อยก็แล้วกันนะครับ ก็อัปเดตต่อเนื่องนะครับ อีกวันหนึ่งนะกับเยเลียนทิมเบอร์นะครับผมก็เมื่อคืนนี้ก็มีการประกาศ Official ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ จากสโมสรของเราเองเลยนะ ว่าทิมเบอร์นะครับผมจะต้องพักยาวจริงๆนะครับผมโดยทิมเบอร์นะครับมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าขวานะครับผมแล้วก็เป็นอาการบาดเจ็บ ACL จริงๆนะครับโดยทิมเบอร์นะจะต้องเข้ารับการผ่าตัดนะครับผมในช่วงอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับซึ่งในประกาศของสโมสรนะเขาก็ยังไม่ได้บอกมาว่าต้องพักกี่วันกี่เดือนกี่ปีแน่ๆนะครับ แต่ผ่าตัด ACL เนี่ยนะครับเราก็สามารถคาดการณ์กันได้เลยแหละนะครับผมว่าต้องเป็นการเป็นอาการบาดเจ็บแบบหนักแน่นอน แล้วก็ต้องพักยาวต่ำๆเนี่ยนะครับ 6-7 เดือนเป็นอย่างน้อยแน่นอนนะครับนะก็ น่าเสียดายจริงๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็เอาใจช่วยให้ทิมเบอร์หายไวๆนะครับนะแล้วก็ขอให้กลับมาช่วยเหลือทีมได้โดยเร็วนะครับนะสู้ๆทิมเบอร์สู้ๆนะ แล้วก็โอ้โหมากันที่ข่าวต่อไปบ้างนะครับ อันนี้เป็นข่าวดีบ้างนะฮะก็ เผื่อใครไม่รู้จักเด็กคนนี้นะฮะคนนี้เขาชื่อว่าซูปาอักปอมนะครับผมซูปาอักปอมเนี่ยนะครับถือเป็น อีกหนึ่งกองหน้าดาวรุ่งของเรานะครับผมที่เคยอยู่เฮลเอ็นของเรานะแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆนะครับผมปัจจุบันนะฮะก็ได้มีการชูเสื้อกับอาแจกเรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยอักปอมนะก็ย้ายมาอาแจกนะครับผมด้วยค่าตัว 12.3 ล้านยูโรนะครับผมบวกออปชั่นเสริมอีก 2 ล้านยูโรนะครับอักปอมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะที่เก่งนะครับผมแล้วก็ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าเขาจะดับไปแล้วนะเพราะว่าเหมือนสอดแทรกขึ้นมาทีมชุดใหญ่ไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าตอนที่ไปอยู่ที่กรีซก็ฟอร์มดีเลยแล้วก็กลับมาที่มิสเดิลโบก็โอ้โหฟอร์มดีมากๆจนปัจจุบันก็ย้ายมาอาแจกนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า ถือว่าเป็นเส้นทางที่ดูสดใสอีกครั้งหนึ่งของอักปอมก็แล้วกันนะครับนะสู้ๆนะอักปอมเอาใจช่วยมากๆนะครับนะ สู้ๆสู้ๆแล้วก็มากันที่ข่าวต่อไปฮะก็นี่ครับน้าสันติฮะหลายคนยังอยากเห็นกาโซล่ากลับมาอยู่กับทีมเราอยู่นะแต่อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าก่อนที่เขาจะมากลับสู่ทีมเราหรือเปล่าเนี่ยต้องรอให้เขาเลิกเล่นก่อนนะครับผมซึ่งปัจจุบันกาโซล่ายังไม่เลิกเล่นนะครับก็เมื่อคืนก็เพิ่งมีการเปิดตัว Official อย่างเป็นทางการนะฮะก็ซันติกาโซล่านะครับผมย้ายไปเรอัลโอเวโดนะครับผมทีมในลีกลาลิก้า2ของสเปนนะครับผมโดย เรอัลโอเวโดเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับผมที่กาโซล่าเนี่ยเคยค้าแข้งอยู่สมัยเป็นดาวรุ่งเลยนะครับนะแล้วก็ย้ายไปร่วมทีมแบบ free agent นะครับก็เหมือนกับว่าย้ายไปเพื่อเป็นแบบแรงบันดาลใจให้น้องๆแหละนะครับนะโดยนะครับใน รายละเอียดของดีลนี้นะเขาบอกว่านะครับผมยอดขายเสื้อทั้งหมดของกาโซล่านะครับ 10% เนี่ยไม่ว่าคุณจะขายได้กี่บาทก็แล้วแต่นะ 10% ของยอดขายทั้งหมดเนี่ยนะครับผมจะถูก นำกลับเข้าสู่สโมสรเพื่อที่จะเอาไปพัฒนาในส่วนของศูนย์ฝึกดาวรุ่งของทีมนะครับนะก็ถือว่าเป็นการแบบทำเพื่อทีมจริงๆเลยนะครับกับกาซาล่านะก็ยินดีด้วยนะครับกับน้าสันตินะครับโดยไปเรอัลโอเวโดเนี่ยนะก็ปีก่อนก็เพิ่งไอ้นี่กับเราไปนะเพิ่งยืมไอ้นี่ไปมาเซโลฟอเรสนะครับนะเด็กดาวรุ่งชาวเม็กซิโกของเราอ่ะปีก่อนก็เพิ่งยืมไปนะครับปีนี้ก็มาคว้าตัวกาซาล่ามาอีกคนหนึ่งนะครับนะ ดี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 นะครับ แล้วก็โอ้โหมากันที่ข่าวใหญ่อีกหนึ่งข่าวครับลิเวอร์พูลฮะหลังจากพลาดไคเซโดนะครับหลังจากพลาดลาเวียใช่ไหมกองกลางตัวรับก็ยังคงเป็นปัญหาที่เขาต้องการแก้ไขอยู่นะครับซึ่งก็มีชื่อคนนั้นคนนี้โผล่มามากมายนะครับแต่สุดท้ายฮะนี่ครับฟาบริซิโอโรมาโน่ฮะออกมา here we go แล้วนะครับผมยืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลฮะกำลังจะคว้าตัวคนนี้ครับวาตารุเอนโดทุกคนอย่างเฟี้ยวผมบอกเลยแม่งเฟี้ยวจริงเนี่ยผมถึงชอบแบบ อะไรแบบนี้ของลิเวอร์พูลรวมถึงทีมเราด้วยคือแบบมันไม่จำเป็นจะต้องซื้อนักเตะที่มีชื่อเสียงมีโปรไฟล์อย่างเดียวอ่ะคุณอาจจะ low profile หน่อยก็ได้แต่ถ้าหากว่าคุณมีความสามารถเพียงพอทีมก็เห็นอยู่แล้วทำการบ้านอยู่แล้วซึ่งเอนโดเนี่ยนะครับบอกเลยว่าก่อนหน้านี้นะไม่มีชื่อนี้ในสื่อเลยนะครับแฟนลิเวอร์พูลหรือแม้กระทั่งแฟนทีมอื่นเองเนี่ยนะครับไม่มีใครพูดถึงเอนโดเลยนะไปพูดถึงแบบดูกูเล่หรืออะไรก็ตามแต่มากมายที่แบบมีชื่อเสียงกว่านี้หน่อยนะครับแต่สุดท้ายเป็นเอนโดนะฮะก็กำลังจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนะครับผมด้วยค่าตัว18ล้านยูโรนะครับผมโดยโรมาโน่ก็ here we go เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เขาบอกว่าจะมีการตรวจร่างกายกันในวันพฤหัสนี้เลยนะครับนะก็คือภายในวันนี้เลยนะครับเอนโดจะเดินทางมาอังกฤษตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ผมมองว่าดีนะครับดีเลยนะครับอายุน้อยด้วยแล้วก็ค่าตัวไม่แพงด้วยนะครับคือโอเคแหละมันอาจจะไม่ได้เก่งเท่าไคเซโดหรอกนะใช่ไหมเพราะอันนั้นมันก็100 กว่าล้านอ่ะแต่ถ้าถามว่าแบบ โจทย์แบบคือเอามาใช้ก่อนเนี่ยนะครับผมมองว่าโอเคเลยนะครับและคือตอนนี้ลิเวอร์พูลเบอร์6เขายังไม่มีเลยนึกออกไหมเบอร์6ยังไม่มีเลยนะครับดังนั้นการที่แบบ มีสักคนหนึ่งเข้ามาเนี่ยมันก็ดีกว่าอยู่แล้วซึ่งเอนโดเนี่ยนะครับคนนี้เก่งนะเอาจริงแล้วเอนโดเก่งมากๆนะครับย้ายมาจากสตุตการ์ดนะก็ยินดีด้วยครับกับลิเวอร์พูลครับของดีของดีนะครับนะ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งฮะจากเดวิดออนสตีนนะครับผมก็บอกว่านะฮะตอนนี้นะครับผมนิวคาสเซิลนะกำลังจะได้แบ็กซ้ายคนใหม่แล้วนะครับก็หลังจากมีข่าวกับมาร์คคูคูเรย่านะครับมีข่าวกับคีแรนเทียนี่นะครับแต่สุดท้ายนะฮะเขาบอกว่าเขามีตังค์เว้ยเฮ้ยผมมีตังค์ผมไม่ต้องยืมหรอกผมซื้อเลยนะครับก็เป็นเจ้าหนูลูอิสฮอลนะครับ กองกลางอเนกประสงค์นะครับซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นกองกลางนะแต่ว่าเล่นแบ็กซ้ายได้ด้วยนะครับหลักๆเนี่ยนะครับเขามองเป็นแบ็กซ้ายนะครับ ลูอิสฮอลนะกำลังจะย้ายมาร่วมทีมเชลซีนะครับผมด้วยค่าตัวสูงถึง35ล้านปอนด์นะครับนะแพงมากๆนะครับ35ล้านปอนด์นะครับนะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งนะที่แบบแฟนเชลซีเนี่ยเสียดายนะครับอยากให้อยู่ต่อแต่นิวคาสเซิลถือว่ามีตังค์นะครับแล้วก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่านิวคาสเซิลเขากำลังสร้างทีมนะครับทีมเขาเนี่ยมาทรงดีมากๆนะครับแล้วก็การมาของลุยส์ฮอลเนี่ยผมมองว่าเป็นอะไรที่แบบเหมาะสมมากๆนะครับนะก็นิวคาสเซิลกำลังจะได้ลุยส์ฮอลนะครับนะจากเชลซีนะครับ35ล้านปอนด์ทุกคนแพงมาก นะแล้วก็อีกข่าวหนึ่งครับแมนซิตี้ฮะก็มีข่าวนะครับจากโรมาโน่บอกว่าแมนซิตี้นะครับกำลังจะต่อสัญญากับเบโดซิลวาออกไปอีกแล้วนะครับผมหลังจากมีข่าวลือมากมายจะย้ายไม่ย้ายจะยังไงนะครับนะสุดท้ายเป๊ปบอกเองนะครับว่าไม่ย้ายนะครับไม่อยากให้ย้ายนะครับแล้วก็กำลังจะต่อสัญญาออกไปด้วยนะครับนะโดยเขาว่ากันว่านะครับสัญญาฉบับใหม่นี้นะจะต่อเพิ่มไปอีก3ปีนะครับผมถึงปี 2026 นะครับก็ต้องบอกว่าแฟนๆซิตี้ก็คงยินดีแหละนะครับเพราะว่าหลายคนก็น่าจะรักเบโดซิลวากันอยู่แล้วนะครับนะ ยินดีด้วยนะครับ แล้วก็อีกข่าวนึงฮะข่าวสุดท้ายครับถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะกับข่าวนี้นะครับผมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ริชาร์ดอาร์โนนะเมื่อคืนนี้นะครับผมแมนยูก็ออก segment official ออกมาจากเว็บไซต์ตัวเองเลยนะก็บอกว่าตอนนี้นะครับริชาร์ดอาร์โนเนี่ยนะฮะประธานฝ่ายบริหารของแมนยูนะครับก็บอกว่าเขาเนี่ยนะครับแล้วก็สโมสรเนี่ยมีแผนนะครับที่จะดึงตัวเมสันกรีนวูดกลับมาแล้วนะครับผมกลับมาสู่ทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็เขาก็บอกว่าจะมีการ อัดวิดีโอเพื่ออธิบายถึงการตัดสินใจครั้งนี้อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้กระแสมันก็มีอยู่ทั้งสองฝั่งใช่ไหมล่ะฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยดีแหละนะครับเอากรีนวูดกลับมาดีแหละเพราะว่ากรีนวูดก็เป็นดาวรุ่งแล้วก็อายุน้อยด้วยแล้วก็มีฝีเท้าที่ดีมากๆด้วยถ้าเกิดว่ากรีนวูดกลับมาสู่ทีมแล้วเล่นได้เหมือนเดิมเนี่ยนะครับยังไงก็ช่วยแมนยูได้เยอะแน่นอนนะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าแบบมัน ไม่เห็นด้วยไม่อยากให้โอกาสกรีนวูดแล้วเพราะว่ากระแสหรือว่าคดีที่เขามีเนี่ยคือเป็นการทำร้ายร่างกายผู้หญิงใช่ไหมแล้วแมนยูก็มีทีมหญิงด้วยนะครับมันส่งผลต่อเรื่องของภาพลักษณ์ต่อ branding นะครับก็แล้วแต่เขาเลยนะครับว่าจะจัดการยังไงนะแต่เชื่อเลยว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหนเนี่ยมันก็จะมีกระแสไม่เห็นด้วยอยู่แล้วแน่นอนนะครับนะแต่ก็ ถ้าเป็นผมนะผมเอากลับมานะครับเพราะว่า มองถึงประโยชน์ของทีมอ่ะมันมีเยอะกว่านะครับนะ แล้วก็มาแถมกันอีกอันสุดท้ายแล้วครับก็เมื่อคืนนะก็มีรายการนะครับผมยูฟ่าซูเปอร์คัพนะครับแชมป์ลาลิก้าไม่ใช่สิแชมป์ยูโรป้ากับแชมป์แชมเปี้ยนลีกเจอกันนะครับนะก็เป็นการเจอกันระหว่างแมนซิตี้กับเซบีย่านะครับก็เป็นแมนซิตี้นะสามารถเอาชนะไปได้นะครับผมด้วยการดวลจุดโทษนะครับผมที่5-4นะครับหลังจากในเกมเนี่ยเสมอกัน1-1นะครับนะโดยเกมนี้นะก็เซบีย่าขึ้นนำไปก่อนนะครับจากยูซุฟเอลเนสลีนะครับกองหน้าของเขานะครับผมแล้วก็แมนซิตี้มาตีเสมอได้จากโคพาเมอร์นะอีกแล้วนะครับโคพาเมอร์นี่ก็ยิงในคอมมูนิตี้ชิลด์ด้วยใช่ไหมโคพาเมอร์นะครับยิงตีเสมอให้เป็น 1-1 นะครับก่อนจะทำอะไรกันไม่ได้แล้วก็ไปยิงจุดโทษกันนะครับยิงถึง5คนเลยนะครับแมนซิตี้เนี่ย5คนยิงเข้าหมดเลยนะครับมีฮาแลนด์มีอัลวาเรสโควาซิชกิริตแล้วก็วอลเกอร์นะครับส่วนของเซบีย่าเนี่ยนะครับผมลูคัสโอคัมโปสยิงเข้านะครับลาฟาเมียยิงเข้านะครับอีวานลากติดยิงเข้ากอนเซโลมาเทียวยิงเข้านะครับแล้วก็คนที่ยิงไม่เข้าเนี่ยชื่อว่า กูเดลิเหรอไม่แน่ใจนะครับนะยิงไม่เข้านะครับนะก็เลยแพ้ไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแชมป์อีกแล้วนะครับของแมนซิตี้นะครับก็ยินดีกับแฟนๆเรือใบด้วยนะครับ โอเคทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวเช้านะครับก็ต้องบอกว่าหลากหลายเหมือนเดิมนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็วันนี้เป็นวันพฤหัสแล้วนะครับใครไปทำงานก็ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับผมเดินทางปลอดภัยแล้วก็ เป็น ทำงานด้วยมีความสุขมากๆก็แล้วกันนะครับนะ และเดี๋ยวตอนเย็น 1 ทุ่มเรามาเจอกันนะครับจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวติดตามกันได้ที่หน้าแฟนเพจเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันนะครับนะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับนะโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน เย้